สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานปิ่นสยามจะมารีวิว เครื่องคัดทำความสะอาดข้าว ทำความสะอาดข้าวได้ทั้งข้าวเปลือกและข้าวสาร เป็นรุ่นสองระบบครับ มีระบบลมดูดและตะแกรงคัดสามชั้น เครื่องนี้ออกแบบมาให้สามารถวางกระสอบข้าวไว้บนตัวเครื่องได้เลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นระบบลมดูด ที่เห็นจะเป็นข้าวลีบนะครับ มีข้าวลีบ มีดอกหญ้า ฝุ่น เศษดิน มอดต่างๆ ออกจากข้าวเปลือกครับ ส่วนที่สองจะเป็นการคัดด้วยตะแกรงสามชั้นครับ ตะแกรงชั้นบนจะคัดเศษวัสดุชิ้นใหญ่ๆ เช่นฟาง เฟือง ฝักดอกหญ้าออกจากข้าวเปลือก ข้าวเปลือกที่ได้จากการคัดทำความสะอาดจะออกชั้นที่สองครับ ส่วนที่สามจะคัดดอกหญ้า เศษหิน เล็กๆ เศษฝุ่นต่างๆครับ นี่เป็นการทำงานในส่วนของการคัดข้าวเปลือกครับ สวัสดีครับ ทีมงานปิ่นสยามมารีวิว เครื่องคัดข้าวในส่วนของการคัดและทำความสะอาดข้าวสารครับ เริ่มต้นกันเลยเราก็จะเทข้าวสารลงบนเครื่องเลยครับ เปิดลิ้นปล่อยข้าวสารลงเครื่องครับ ข้าวสารก็จะผ่านระบบหม้อลมดูด ดูดเอาฝุ่น เศษลำ มอดออกก่อนครับ แล้วลงมาคัดด้วยตะแกรงสามชั้น นอกจากคัดข้าวสารแล้ว เครื่องตัวนี้ยังสามารถนำมาคัดข้าวเปลือกได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้จะติดล้อให้เพื่อสะดวกในการเคลื่อนย้าย เมื่อได้ตำแหน่งแล้วก็สามารถถอดล้อออกได้เลยครับ ชั้นแรกคัดข้าวเต็มเมล็ดครับ ชั้นสองคัดข้าวที่สองที่สามครับ และชั้นที่สามคัดปลายข้าวดอกหญ้า หินกรวดเม็ดเล็กๆครับ